โครงการจัดพัฒนาที่ดินตามพระราชประสงค์หุบกระพงอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี วันนี้ยังมีการพัฒนาต่อยอดอยู่ตลอดเวลาด้วยพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้า สุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินี ได้พระราชทานแนวทางพระราชดำริเพื่อร่วมกันสืบสานรักษาและต่อยอด ให้เป็นพื้นที่แห่งพระมหากรุณาธิคุณศึกษาเรียนรู้ของประชาชนโดยทั่วไปที่สำคัญให้เป็นบ้านอันอบอุ่นให้กับชาวหุบกระพงอย่างมั่นคงค่ะ ณโครงการจัดพัฒนาที่ดินตามพระราชประสงค์หุบกระพงอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี ครอบคลุมพื้นที่กว่า 12,000 ไร่ วิถีชีวิตของราษฎรในโครงการยังคงดำเนินไปได้ดี ด้วยความอุ่นใจว่ามีพื้นที่ทำเกษตรกรรมเลี้ยงชีวิตไปชั่วลูกชั่วหลาน ย้อนกลับไปเมื่อปีพุทธศักราช 2507 พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรี และประจวบคีรีขันธ์ทรงทราบถึงความเดือดร้อนของเกษตรกร กลุ่มชาวสวนผักที่ต้องประสบปัญหาไม่มีที่ดินทำกิน ขาดแคลนแหล่งน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคและการเกษตรกรรมอีกด้วย พระองค์จึงได้พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ ให้จัดหาพื้นที่ในเขตจังหวัดเพชรบุรี เพื่อนำมาจัดสรรให้เกษตรกรเข้าทำประโยชน์ แต่ไม่ให้กรรมสิทธิ์เข้าถือครอง จึงถือกำเนิดเป็นโครงการจัดพัฒนาที่ดินตามพระราชประสงค์หุบกระพงอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี พื้นดินพระราชาเพื่อประสบการนิกร ได้ดำเนินต่อเนื่องใต้ร่มพระบารมี ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเจริญตามรอยพระยุคลบาทมาจนถึงปัจจุบัน 23 พฤศจิกายน 2563 สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจ ในโครงการจัดพัฒนาที่ดินตามพระราชประสงค์หุบกระพงอำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี จากนั้นทรงพระดำเนินอย่างพระพลาที่ประทับ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงตั้งมั่นในพระราชฤทัยที่จะทรงตามรอยพระยุคลบาท แนวพระราชดำริพัฒนาหุบกระพง ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรสืบสานงานศิลปาชีพ ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงรับฟังเรื่องราวความสำเร็จ จากการพัฒนาตามแนวพระราชดำริ การสืบสานและการพัฒนาต่อยอดอาชีพดั้งเดิมของชาวหุบกระพง ซึ่งมีความหลากหลาย เช่น ทางด้านการเกษตร มีผลผลิตสินค้าเกษตรคุณภาพ จากกลุ่มผู้ปลูกผักปลอดภัย ผลิตภัณฑ์แปรรูปพืชสมุนไพร จากกลุ่มสตรีผลิตภัณฑ์ของใช้ในครัวเรือน
ตอนนี้
ในการนี้สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินี
พอเพียงพอใช้เหลือใช้แล้ว
ทรงตั้งมั่นในพระราชาฤทัย สืบสานงานศิลปาชีพ ของกลุ่มศิลปาชีพ จากสารป่านสอนนารายณ์ในพระบรมราชินูปถัมภ์อาชีพพระราชทาน เพื่อส่งเสริมอาชีพชาวหุบกระพง กลายเป็นสินค้าที่สร้างรายได้ และสร้างชื่อเสียงให้กับชาวหุบกระพง และได้รับการพัฒนาต่อยอดอยู่ตลอดเวลา ให้มีรูปแบบ สีสันที่นำสมัย และเป็นที่ต้องการของตลาด ทั้งนี้สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี ได้พระราชทานกำลังใจ และทรงชื่นชมในความมุ่งมั่น ร่วมกันพัฒนาผลิตภัณฑ์ สร้างความปลื้มปิติ แก่เหล่าสมาชิกอย่างทั่วถึง
เป็นงานที่สมเด็จพระพันปีสอนไว้
ดีมาก
อันนี้ก็ต่อยอดได้
ค่ะ ตอนแรกจากเป็นของที่เหลือไม่มีใครเอาตอนนี้กลายเป็นของมีค่าได้ผลิตภัณฑ์ไปไกลถึงต่างประเทศแล้ว
ใช่ค่ะ เป็นของ ค่ะ
ทำให้แม่บ้านมีงานทำเพิ่มใช่ไหมคะ
เพิ่มค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งก็จะได้
แปลว่าไม่มีผลโควิดทำอะไรไม่ได้
ทำอะไรไม่ได้ค่ะ
โควิดทำอะไรเราไม่ได้เราก็ยังมีงานมีรายได้เนอะ
ค่ะ
ข้างในก็สานเป็นกระเป๋าเย็บ
ใช่ค่ะ แล้วก็ผูกผ้าซับใน
อย่างนี้ฝรั่งชอบนะคะเนี่ย
เหนืออื่นใด ถุงพระราชทานได้สื่อถึงพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาถึงชาวหุบกระพง ด้วยความรักและความห่วงใย ทรงประทับอยู่เคียงข้างปวงประสบกนิกรเพื่อร่วมกันพัฒนาต่อยอด พื้นดินพระราชทานให้เป็นบ้านที่อบอุ่นมั่นคงตลอดไป
มีโครงการหมู่บ้านสหกรณ์ตามพระราชประสงค์ 5 แห่งซึ่ง ในหลวงองค์รัชกาลที่ 9 ท่านทรงพระราชทานหลายปีมากแล้ว ให้กับประชาชนที่ไม่มีที่ดินทำกิน เริ่มต้นที่นี่เป็นแห่งแรกแล้วก็ ท่านก็ได้พระราชทานต่อไปที่ดอนขุนห้วยไปที่ห้วยสัตว์ใหญ่ หนองพลับกลัดหลวงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวองค์ปัจจุบันท่านทรงให้ดำเนินการเรื่องของ โครงการพระดำริเพื่อติดตามต่อจนถึงปัจจุบัน การปลูกพืชต่างๆก็ยังดำเนินการอยู่แล้วก็ประชาชนก็มีฐานะมีการทำกินที่ดีขึ้น
สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของรัชกาลที่10และสมเด็จพระนางเจ้านะคะ ที่ทรงเมตตา มาเยี่ยมเราในวันนี้ โดยเห็นว่าศิลปาชีพของเราที่ทำมานานถึง40กว่าปีเนี่ย ก็เป็นกำลังใจกับพวกเราค่ะคิดว่าท่านไม่ลืมเราก็จะต่อยอดของท่านไปเรื่อยๆค่ะ
จึงนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีคู่บุญบารมีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจสืบสานพระราชปณิธานแนวพระราชดำริงานพัฒนาแผ่นดินณพื้นที่โครงการจัดพัฒนาที่ดินตามพระราชประสงค์หุบกระพงอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีตั้งแต่การผลิตไปจนถึงการตลาดรองรับชุมชนการท่องเที่ยวเชิงเกษตรสมัยใหม่ซึ่งตลาดชุมชนหุบกระพงแห่งใหม่นี้จะเป็นสถานที่จำหน่ายสินค้าชุมชนที่สะดวกสบายสมดังเป็นหมู่บ้านสหกรณ์หุบกระพงสมดังพระราชประสงค์สืบไป วันนี้นะคะโครงการจัดพัฒนาที่ดินตามพระราชประสงค์หุบกระพงอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีพร้อมต้อนรับประชาชนโดยทั่วไปเข้าไปเยี่ยมชมองค์ความรู้ทางด้านการเกษตรต่างๆและเรียนรู้วิถีแห่งอาชีพและชีวิตที่พอเพียงในลักษณะหมู่บ้านสหกรณ์หุบกระพงใต้ร่มพระบารมีพระบรมราชจักรีวงศ์สวัสดีค่ะ